คำแล้วล้าวและฟ้าเงาเงาคิดถึงคนรัก ยามฝ่ามือทาบฟังฟ้า คิดถึงมากมายคิดถึงอย่างแรง หัวอกข้างซ้ายสั่งหายหัวใจมันแล ว่าคิดถึงอย่างแรงยามวันสีแดงหมดแรงจากฟ้า
พ่อครับลูกรับมาแล้ว
เอาเฮ้ยไอหมา <laughs> เฮ้ยมาไงวะเนี่ยเอาเฮ้ย นี่มันกองอะไรเองวะเนี่ยเออเอา
พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยสุดจะเอ่ยคำว่า
เอ็นบีเอ็น เฮ้ยมันหมายถึงอะไรวะไอ้หนูเอ็น บี เอ็น เนี่ย
มันคือสิ่งดีๆที่มันจะมาช่วยเราสองคนสู่ชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นครับพ่อ
ลูกจากบ้าน มานานแสน ถึงทุกข์ยังทน
ช่วยชีวิตมาให้ดีขึ้นไอ้เอ็นบี
เพราะคนจึงใส
เอ็น เนี่ยนะ
ลูกยังจำได้
ฮะ มันจะช่วยยังไงวะไอ้หนูอธิบายมาฟังหน่อยเว้ย
ฟังนะพ่อ
อืม
ภาคภูมิกรุ๊ปโรงงานผลิตปุ๋ยอันดับต้นๆของประเทศไทย เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี เปิดรับตัวแทนพร้อมลงทุนให้ สิบ ล้านบาทเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรในโครงการนาคราชคู่สินเชื่อเพื่อเกษตรกร ปุ๋ยแบ่งจ่าย สินค้าถึงมือจ่ายครึ่ง หลังเก็บเกี่ยวจ่ายอีกครึ่ง ตัวแทนโรงงานมีหน้าที่ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเงินและสินเชื่อ โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ธนาคารไม่รับ สหกรณ์ไม่ปล่อย ร้านค้าไม่ให้เซ็น เราให้ทุกกรณี ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีผู้ค้ำ ไม่ตรวจสอบเครดิต ไม่มีดอกเบี้ย ราคายุติธรรม เปิดรับจำนวนจำกัด สอง ตำแหน่งต่อหนึ่งอำเภอเท่านั้น ติดต่อด่วนเพื่อเซ็นสัญญาตรงกับโรงงานก่อนปิดรับสมัคร
พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกจำคำสอน สวดมนต์ก่อนนอนขอพรภาวนา ขอคุณความดี ที่ลูกสร้างมา ให้พ่อแม่ข้าสุขกายสบายใจ ให้ผู้ยากไร้ได้อยู่ดีกินดี ให้คนมั่งมีเห็นอกเห็นใจคนไม่มี